แต่งหาช่องยิงไหลหลังแล้วหวดลูกนี้โอ้โหหนักจริงๆครับแต่ว่าตรงตัวนัทพงศ์ โอ้โหยิงบอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับ รัสเซียขยโยกใส่ครับ จะผ่านไหมยิงผ่านมาได้ครับแต่ว่าติดนัทพงศ์
โอ้นี่รับไม่มีกระชอกเลยครับ
เปิดย้อนมาแล้วยิงโอ้โหลูกนี้เหลือเชื่อครับนัทพงศ์หยีมะเหรบปฏิกิริยาว่องไวเหลือเกินครับปัดไว้ได้
ตัดหน้าผู้เล่นไทยเนี่ยตั้งแต่ประตูขึ้นนำแล้วนะครับทางรัสเซีย นี่ครับค่อยวิ่งไงครับเตะก่อนแล้วค่อยวิ่งครับ
สราวุธเปิดไม่ดีครับโอ้เป็นรัสเซียกดโอ้โหตรงตัวครับโอ้ยบอลนี่พุ่งมองแทบไม่ทันครับแต่ว่านัทพงศ์บอกยังรับได้อยู่ครับ
ไม่มีกระตุกกระตากครับในจังหวะโดนเพลส เฮียฟ้องเอาแฮนด์ผู้ตัดสินมาให้แล้วอัดมานี่เข้ามุมด้วยนะครับเนี่ยแต่ว่าเป็นนัทพงศ์ที่ขยับมาอ่านนะครับ
ออกมาด้านข้าง ขาบอบได้ยิงอ้าวครับแม่วันนี้ยืนถูกที่ถูกตำแหน่งหมดครับนัทพงศ์ รัสเซียเบิ้ลจังหวะเดียวขึ้นมาข้างหน้าขวางไว้แล้วจะยิงติดนัทพงศ์แล้วขวาจากเท้าเลยครับโอ้โห ว่าวันนี้ super save หลายครั้งเลยครับนัทพงศ์หยีมะเหรบ นี่ครับเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้า ได้ยิงจ่อๆครับติดมือแล้วตะครุบไว้ได้ครับ พวกลูกนิ่งของรัสเซียยัดมานั่นแหละครับโอ้โหอีกแล้วครับโอ้โห ลูกนี้ต้องยอมเลยครับนัทพงศ์หยีมะเหรบนี่พุ่งไปปัดครับ
โอ้เป็นบอลที่ลูกนี้รับยากมากนะครับเนี่ย นัทพงศ์ครับ ดูอีกครั้งครับหยอดมาแล้วยิงนี่ครับ ยิงเร็วด้วยครับ
ไหลออกมาด้านกว้าง ลูกนี้แล้วเปิดมาเสาสองอ่านโอ้ยอ่านขาดเลยครับลูกนี้ครับ นัทพงศ์ครับคว้าไว้ได้ ไปสุดเส้นเอาหักกลับมาแล้วติดอีกแล้วครับนัทพงศ์หยีมะเหรบครับ วันนี้ต้องเกิดครับเสียมีพื้นที่ไหลไปสุดเส้นหลังแล้วหักกลับมาลูกนี้จับหนึ่งทีไหลต่อแล้วติดอีกแล้วครับนัทพงศ์ครับโอ้โหไม่พลาดเลยครับวันนี้ เปิดยัดไปทีแล้วนัทพงศ์อีกแล้วครับขวาจากเท้าเลย ตัดในหักมาแล้วยิงติดเลยครับโอ้โห นัทพงศ์หยีมะเหรบครับโอ้เอาใจไปเลยครับวันนี้ ผวามาปิดมุมเร็วมากนัทพงศ์แล้วนัทพงศ์อีกแล้วโอ้โหบอลมันจะมุดเสาอยู่แล้วครับเปิดมาลูกนี้คืนมาไขว้หลังแล้วนัทพงศ์เอามาปิดได้ดีครับแล้วเคลียร์ทิ้งออกไปคอเลยครับบุรศิลป์โอ้โหบุรศิลป์บอกมองไม่เห็นขึ้นมาสี่คนลูกนี้แล้วยิงติดอีกแล้วครับโอ้โหนัทพงศ์ โยกใส่หมูหมัดแล้วลูกนี้หมูหมัด ยังได้ยิงนะครับแต่ว่านัทพงศ์ครับ